Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ สวัสดี พบกับอุ้มเดนี่ วันนี้เป็นตัวแทนของผู้สื่อข่าวทางช่องชะงำลงพื้นที่สำรวจและสอบถามเด็กนักเรียนที่โดนสั่งปิดโรงเรียนเป็นเวลานาน เนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า ว่านักเรียนนั้นได้รับผลกระทบอย่างไรกันบ้าง แล้วพวกเขาเหล่านี้อยู่บ้านได้รับการเรียนการสอนในรูปแบบไหนกัน ซึ่งการสัมภาษณ์นี้เราก็ขอสัมภาษณ์เป็นภาษาถิ่น เพราะเด็กๆในชนบทค่อนข้างที่จะสื่อสารภาษากลางไม่ค่อยถนัดกันครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพวกเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะเริ่มสัมภาษณ์เด็กๆกันครับ กลมนาอยู่นี่ชื่อเด็กชายหยังเอาแนะนำตัวแหน่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัชราบุตรเรียนชื่อเหนือ
เออสิเรียนชื่อน้องเหนือเอาเป็นจังไดอยากไปโรงเรียนยัง
โอ้ย <laughs> ผมอยากไปโรงเรียนนะครับ ผมคิดฮอด คิดฮอดยางลบที่เคยกัดที่สอที่เคยกิน โอ้ยบ่แม่น <laughs> คิดฮอดดินสอที่เคยเขียนหนังสือเรียนที่เคยอ่านการบ้านที่ครูเคยให้ฮอดคิดฮอดคิดฮอดแม่ครับ สวัสดีครับ
เนี่ยคือสิสวัสดีเร็วบ้านได้บอกว่าอั่นเศร้าสัมผัสอยู่โอ้ยเด็กชายเหนืออ่ะเด็กชายนี่ชื่อหยังนี่เด็กชายนี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนิติกร ชื่อเล่นชื่อน้องเกาลูนครับ
โอ้น้องเกาลูนป้าซื้อไปตะกินแท้เอาน้องเกาลูนเป็นไดอยากไปโรงเรียนหยังนี่
อยากไปใจจะขาดแล้วครับ ผมคิดหน่อยผู้สาวที่นั่งโต๊ะข้างๆคนที่ให้ผมหลอกกันบ้าน คิดฮอดใจจะขาดแล้วเว้ย
โอ้ยใจแม่นใจสิขาดคักอย่าฝ่าวขาดเถอะเด้อล่ะมันสิเปิดแล้วล่ะโรงเรียนใจลุ่มๆใจลุ่มๆอ้าวซื้อเด็ก
ขาด
สวัสดีค่ะ
หญิงหยัง
ชื่อเด็กหญิงธนพร ชื่อเล่นชื่อเนย
เป็นไดอยากไปโรงเรียนหยังนี่
ยังบ่อยากไปเลยค่ะ หนูยังอยากเรียนในระบบออนไลน์อยู่
อ้าวเป็นหยังคือว่าซั่น
หนูว่ามันเข้าใจดี
แม่นบ
แม่่น
<laughs> อันแม่นจ้องหน้าจออยู่ซุมื้อซุเวียนนี่อันเว้าแต่หน้าจอนี่แม่นอันนั่งเรียนหรือว่านั่งคุยบ่าวนี่
นั่งเรียน
อ่าแม่นบ
แม่่น
เอาเรียนก็เรียนซั่นล่ะเอาบ๊ายบายท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อืม
สิบ่ได้เลยเด้
เออสงสัยนั่งเรียนกันแล้วมั้งนี่
พี่ฝ้ายคือเล่นบ่ได้เว้ย
นั่น Free Fire Free Fire เอ้ยนั่งเรียนเพิ่นว่านั่งเรียนมันบ่แม่นเรียนแล้วนี่เนาะอืมตีป้อมคักแห้งครับจะอย่างไรก็ตามทีมผู้สื่อข่าวทางช่องชะงำขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เด็กไทยก้าวผ่าน
ก้าวผ่าน
เอาชนะ
เอาชนะ
โรคโควิด สองพันสิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ
โลก
โควิดสองพันสิบ
นั่นก็ไปด้วยกันนะครับ เย
<laughs>
้
บอกว่าให้บอกแกเฮ้บ่ต้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคโอเค
เอาแบบนี้ละมันจึงดี
อ่ะ เราก็ขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้ อุ้มเดนี่
สวัสดีครับ
รายงาน
โซนนะคะ
สวัสดีคร
ก็โดดัที่เขาไปเป็นมาริกิกอสระกอ
บ